哦，他不会说，他不会说中文。
อันไหนอันไหน อันนี้ครับอันนี้
อ๋อใช่ กำลังเงี่ยหูฟังว่าใช่คนไทย อันนี้ของ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จาก
สวัสดีครับ
มเกษตรใช่ไหมคะ
จากมหิดลครับมอเกษตรอยู่นู่นครับ
มหิดล อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
<laughs> พอดีมาหาตอนกลางวันแล้วแต่ว่าไม่เจอสงสัยน่าจะไปพักกันอยู่
ขอครับ
เออค่ะอันนี้ใกล้เสร็จหรือยังคะนี่คืบหน้าไปไกลแล้ว
ก็อันนี้ก็ประมาณ 80%ครับตัวโมเดลจริงๆชื่อโมเดลว่าGuardian
อ๋อ
of the Arctic
อ๋อค่ะ
ก็ คอนเซปต์หรือว่าไอเดียเนี่ยได้มาจากว่า ปัญหาเรื่อง global warming issue มัน
ค่ะ
ส่งผลกระทบไปทั่วโลกก็เลย ให้หมี2ตัวเนี่ยเป็นตัวแทนของธรรมชาติ นะครับแล้วก็ปกติเนี่ย
อ๋อ
global warming issue มันมีปัญหาทั่วโลกเลยแล้วก็ ที่อยู่อาศัยของหมีเนี่ยมันก็ลดน้อยไปเรื่อยๆแล้วก็อาหารอะไรก็หายไปเรื่อยๆก็เลยใช้ตัวแทนของหมี2ตัวตัวแม่กับตัวลูกนะฮะตัวลูกนี่ค่อนข้าง innocent ไม่ค่อยรู้อะไรก็พยายามมองไปที่แม่แต่แม่เนี่ยเขาไม่สามารถมองลูกได้แม่ต้องมองรอบๆมอง the future ว่าแบบมีอะไรเกิดขึ้นบ้างจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น key ก็คือใช้มือเนี่ยคือตัวแทนของมนุษย์ว่าเราต้องช่วยกันsave the world ได้แล้วเรื่องของ global warming issue เป็นปัญหาที่ใหญ่อย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นไอเดียของตัวนี้ครับ
ของอาจารย์เนี่ยก็คือเป็น ระดับสมัครเล่นใช่ไหมคะของทีมมาใช่ไหม
ใช่ครับสมัครเล่นครับ
มีกี่ประเทศคะที่เขามาร่วมใน
หมายประเทศเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อ๋อมีหลายแต่ว่าหลายทีมใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีหลายทีมครับอันนี้ก็มาจาก
อ๋อ
คณะวิศวะที่มหิดลครับ ครับ
อ๋อค่ะเก่งมากมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ล่ะคะอาจารย์
มาถึงวันที่3ครับ
ก็เริ่มวันที่4เหมือนกัน
เริ่ม 4 5 6ก็3วันครับให้แข่ง
อ๋อมากันกี่ท่านคะวันนี้
มา4ครับมา4อยู่ครบ
อ๋อ <laughs> เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตถ่าย น่ารักมาก
คือ
ตอนกลางวันมาแล้วรอบนึงแต่ว่าไม่เจอค่ะหน้าไม่เจอทั้งสองคน
ครับคือ คอนเซปต์เนี่ยเป็นหมีแหละเพราะว่ามันจะดูน่ารักแต่ว่าถ้ามองให้ลึกกว่านั้นมันจะมีปัญหาเรื่องโลกร้อนอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ ดีค่ะดี
อันนี้จะมีความท้าทายของโมเดลคือถ้าเห็นเนี่ยนิ้วอาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่จุดยากคือเราต้องเจาะทะลุ
อ๋อ
น้ำแข็งที่มันใหญ่มาก
ค่ะ
1.5 คูณประมาณ2คูณ 2คูณ1เราต้องเจาะทะลุฝั่งแล้วก็
กี่ อ๋อ ค่ะ
เจาะทะลุฝั่งไม่พอเราต้องเจาะทะลุข้างบนลงมาอีกก็จะเป็นลักษณะรู2อันมาเจอกันซึ่ง
ค่ะ
ในทางวิศวกรรมเนี่ยเทคนิคตรงนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงก็ค่อยๆเจาะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าจะเจาะเสร็จครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือใช้อุปกรณ์ที่เราถือเนี่ยเหรอคะเจาะ
ใช้อุปกรณ์ที่มีทั้งหมดนะครับเจาะต้องเจาะทะลุไปฝั่งนู้นก่อนแล้วค่อยเจาะข้างบนลงข้างล่าง
อืม อ๋อค่ะเอ๊ยทำยังไงถึงจะเจาะได้แม่นคะอาจารย์เพราะว่ามันก็ detail เยอะอ๋อค่ะ
วัดครับต้องวัดเลยครับต้องวัด
อันนี้ก่อนเรามาเราซ้อมกับอะไรคะอุปกรณ์อะไรวัสดุอะไร
ก่อนเรามา เราซ้อมกับน้ำแข็ง ใช้น้ำแข็งที่บ้านเราที่เป็นน้ำแข็งกระสอบไซส์ใหญ่ๆแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ลองฝึกแต่ฝึกได้2วันแล้วก็ลองให้ทางนักศึกษาเขาทำโมเดลโฟม
ค่ะ
แล้วก็แกะจากโฟมที่เป็นก้อนมาจะได้รู้ว่าต้องแกะ part ไหนก่อนเอาอันไหนออกก่อนออกหลัง
อ๋อ ค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ขออนุญาตนะคะ